ช่วงที่โลกาภิวัตน์เฟื่องฟูเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่คนหลุดพ้นจากความยากจนเยอะที่สุด แต่คนทั้งโลกไม่มีใครรู้สึกขอบคุณ โลกาภิวัตน์ ในชีวิตผมก็ไม่เคยเจอผู้นำใน โลกเสรีหรือเรียกตัวเองว่าโลกเสรีเนี่ย
ค่ะ
ที่สามารถจะประกาศไปยึดดินแดนของคนอื่น จีนก็มองถึงปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ จึงพยายามที่จะบอกว่าพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยยังต้องมีบทบาทสูงมากแต่หลายปีหลังที่ผ่านมานี้เนี่ยมันสามารถจะทำให้จีนยังเติบโตแบบเดิมได้หรือไม่
ระเบียบโลกใหม่อาจจะนำโดยจีนก็ได้นะคะ
จีนลำพังเนี่ยคงไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามันมีประเทศที่ระบบการเมืองไม่เหมือนจีนเยอะจีนเนี่ยยืนอยู่ในจุดที่บอกว่าสิ่งที่ทำแล้วเหมือนกับต่อต้านตะวันตกมาตลอดเนี่ยเพราะไม่พอใจว่าตะวันตกเนี่ยมายัดเยียดค่านิยม ใส่ระบบของจีนซึ่งมีประวัติศาสตร์มีวัฒนธรรมอะไรต่างๆที่แตกต่างกัน และจีนก็จึงระมัดระวังมากว่าในขณะที่ ก้าวขึ้นมามีบทบาทสูงขึ้นเนี่ยจีนจะพูดเสมอว่าไม่ได้ไปยุ่งในแง่ของการมายัดเยียดค่านิยมให้คนอื่นนะ
มีเรื่องความกังวลต่อการเสื่อมถอยของโลกาภิวัตน์นะคะบางมุมก็คิดไกลนะคะหวาดกลัวขนาดว่าถ้าโลกาภิวัตน์เสื่อมถอยการค้าเสรีทำให้เกิดการตั้งกำแพงภาษีนะคะประชาชนก็จะเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นนะคะกลายเป็นปัญหาเศรษฐกิจพอมีปัญหาเศรษฐกิจก็จะนำมาสู่เรื่องของ
ครับ ครับ
ขั้วการเมืองที่อาจจะมาในแนวขวาจัดหรือว่าในแนวชาตินิยมพอชาตินิยมหนักๆเข้านะคะเกิด
ครับ
กลายเป็นอุดมการณ์แห่งความขัดแย้งโลกหมุนกลับไปช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่2 เกิด
ใช่ ครับ
Great Depression แล้วก็เกิดสงครามโลกในที่สุดนะคะมันน่ากลัวขนาดนั้นหรือเปล่าคะคุณอภิสิทธิ์
ครับ ครับ คือก่อนที่จะบอกว่ามันจะไปสู่อะไรเนี่ยก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ยังเชื่อว่าเราควรจะมีระเบียบโลกมีพหุภาคีสนับสนุนแนว โลกาภิวัตน์ในภาพรวมเนี่ยเราก็ต้องเก็บเกี่ยวบทเรียนเหมือนกัน ว่าทำไม ทั้งที่ช่วงที่โลกาภิวัตน์เฟื่องฟูเนี่ย เป็นช่วงเวลาที่คนหลุดพ้นจากความยากจนเยอะที่สุด ในประวัติศาสตร์ของโลก
ค่ะ
แต่คนทั้งโลกไม่มีใครรู้สึกขอบคุณ โลกาภิวัตน์ แต่มองโลกาภิวัตน์ในมุมลบมาโดยตลอด คำตอบตรงนี้สำหรับผมก็คือว่าเพราะเราละเลย ในช่วงที่เราอยู่ในโลกของโลกาภิวัตน์เนี่ย ที่จะหามาตรการภายในในการดูแลคนที่ได้รับผลกระทบในการที่จะทำให้ ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ไปกระจุกตัว อยู่กับคนกลุ่มเดียว นะครับโดยเฉพาะทุนขนาดใหญ่ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ทุนใหญ่ในทุกประเทศก็อ้างว่าจำเป็นต้องใหญ่เพราะต้องไปแข่งขัน
ค่ะ
ในโลกนะครับอันนี้เป็นบทเรียนสำคัญ ว่าถ้าเราอยากจะต่อสู้กับการถดถอยตรงนี้เราก็ต้องเก็บเกี่ยวบทเรียนแล้วมาแก้ไขสิ่งที่มันเป็นจุดบกพร่องหรือจุดอ่อนของโลกาภิวัตน์ด้วยนะครับแต่เอาละสมมุติว่า มันถดถอยไป ใช่ไหมครับคำถามคือ อะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องบอกว่า ถ้าทุกประเทศในที่สุดก็หันกลับเข้ามาพูดง่ายๆก็คือว่าดูแลตัวเอง นะครับถามว่าไปได้ไหมมันก็ไปได้ แต่คืออะไรครับก็คือทุกประเทศก็จำกัดโอกาสของตัวเอง เพราะว่าก็ต้องโยนทิ้งตลาดหลายตลาดไปจากสมการของการที่จะผลิต 2 ก็หมายความว่านอกจากไม่มีตลาดแล้วนะครับแทนที่จะได้ประโยชน์จาก ประเทศหรือแหล่งการผลิตที่มีประสิทธิภาพที่สุด ก็ต้องมาพึ่งพิงสิ่งที่มันต้นทุนสูงขึ้นก็จะเป็นภาระสูงขึ้นสำหรับผู้บริโภคก็จะกระทบต่อทั้งในแง่ของประสิทธิภาพทั้งในแง่ของศักยภาพในการเติบโตนะครับซึ่ง ก็เป็นราคาที่ต้องจ่ายถ้าทุกประเทศบอกว่าไม่เป็นไรฉันจะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นแล้วหรือว่ายุ่งเกี่ยวกับคนอื่นน้อยลง
แต่ว่าคือต้องจ่ายสูงขนาดว่าต้องตามไปสู่ขั้วการเมืองแบบที่ชาตินิยมแล้วก็รุนแรงขึ้นไหมคะ
คืออันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งด้วยว่าถ้าหากว่าต่างคนต่างอยู่ก็ยังดี แต่สำคัญคือ ถ้ามันไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่แต่กลายเป็นว่าใครใหญ่กว่าก็ไปบีบคนที่เล็กกว่าได้ อันนี้ในที่สุดเกิดความขัดแย้งแน่นอน นะครับแล้วก็ไม่ใช่ในแง่ความขัดแย้งทางเศรษฐกิจแต่ก็สุ่มเสี่ยงต่อความขัดแย้งที่นำไปสู่ความรุนแรงไปสู่สงครามไปสู่การสู้รบได้ นะครับก็ต้องบอกว่า ในชีวิตผมก็ไม่เคยเจอผู้นำใน โลกเสรีหรือเรียกตัวเองว่าโลกเสรีเนี่ย
ค่ะ
ที่สามารถจะประกาศไปยึดดินแดนของคนอื่น <laughs> นะครับ ถูกถามถูกกดดันว่าตอบมาซิว่าจะปฏิเสธไหมว่าไม่ใช้กำลังแล้วบอกว่าไม่สามารถที่จะใช้ได้ทุกวิธีการเราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน นะครับดังนั้นก็ผมว่าที่ทุกประเทศวิตกกังวลตอนนี้ ก็คือว่าในตอนที่รัสเซียบุกยูเครน นะครับประเทศต่างๆในยุโรปก็บอกอันนี้ที่เขาต้องต่อสู้เต็มที่เพราะว่า ถ้าเกิดไม่ยืนยันหลักการบูรณภาพของดินแดนแบบนี้ต่อไปใครก็บุกใครได้อ้าววันนี้หันหลังมาดู
ค่ะ
สหรัฐบอกสหรัฐยังกดดันอยู่ว่าเมื่อไหร่แคนาดาจะมาเป็นมลรัฐที่51ใช่ไหมครับอยากจะได้กรีนแลนด์อยากจะได้คลองปานามาอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ เหมือนผู้นำความคิดของโลกเสรีนิยมประชาธิปไตยเขาลุกขึ้นมาฉีกกฎนั้นเอง
ใช่มัน
ที่เหลือมันก็เหลือจะสับสนโอลหม่าน
ถูกต้อง
อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งของจีนนะคะที่ดูเป็นประเทศที่มี อำนาจมากขึ้นทั้งเศรษฐกิจทั้งการเมืองก็อาจจะนำมาสู่สิ่งที่อเมริกาก็ต้องสู้ยิบตา
ครับ
ก็คือผลผลิตก็ได้ทรัมป์มานี้เหมือนกันนะคะ จีนตอนนี้คุณพิสิทธิ์มองว่าเขา คิดยังไง โดยเฉพาะยิ่งผู้นำประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เราเห็นเขาค่อนข้างจะสงบนิ่ง แม้ว่าข้างนอกจะเหมือนว่าเจอพายุหนักมากนะคะ แต่อันที่จริงจีนเราก็พอรู้ว่าเศรษฐกิจของเขาเนี่ยก็กำลังต่อสู้กับปัญหาเชิงโครงสร้างหลากหลายนะคะผู้นำจีนน่าจะคิดอะไรอยู่
ถูกต้อง ครับ ผมว่าหนึ่งเนี่ยเที่ยวนี้ในแง่ของการรับมือกับสหรัฐเนี่ยจีนอาจจะมองว่ามีประสบการณ์แล้ว นะครับจากการที่มีสงครามการค้าจะเรียกว่าย่อยๆหรือเปล่าก็แล้วแต่มุมมองนะครับคือเคยรับมือมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
<coughs> จับทางได้ พอรู้ว่าจะมีวิธีการอย่างไรแล้วก็มีการตอบโต้ และที่น่าสนใจคือไม่ได้ตอบโต้เฉยๆแต่พูดถึงเรื่องของการที่จะ เอาเรื่องนี้ไป อิงกับทางกติกาของโลกหรือองค์การการค้าโลกด้วย นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ในแง่การรับมือตรงนี้ใช่ แต่อย่างที่บอกก็คือว่า จีนเองเนี่ยก็เผชิญความท้าทายของตัวเองอยู่แล้ว เพราะผมก็สังเกตว่า พอจีนเปิดตัวเข้าหาโลกเมื่อต้นศตวรรษนี้และเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ย จีนก็ประสบความสำเร็จมากจนไล่จี้ขึ้นมามีช่วงหนึ่งเนี่ยคนเก็งว่าเศรษฐกิจจีนจะใหญ่กว่าเศรษฐกิจสหรัฐหรือแซง เศรษฐกิจสหรัฐได้ก็ประมาณช่วงประมาณนี้
ค่ะ
แต่สุดท้ายไม่ได้เกิดขึ้น นะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าถึงแม้ว่าจีนเปิดประเทศ แล้วก็อาจจะบอกว่าตั้งแต่ยุค เติ้งเสี่ยวผิงเป็นต้นมาเนี่ย เข้ามาหากลไกตลาดมากขึ้นเนี่ย จีนก็ไม่เคยต้องการ ที่จะใช้ระบบเดียวกับตะวันตก โดยเฉพาะการเมืองนั้นชัดเจนอยู่แล้วแต่แม้กระทั่งผมเข้าใจว่าระบบเศรษฐกิจเองเนี่ยจีนก็มองถึงปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำ จึงพยายามที่จะบอกว่าพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยยังต้องมีบทบาทสูงมากในการกำกับ ระบบทุนนิยมที่ใช้อยู่ แต่หลายปีหลังที่ผ่านมานี้เนี่ย มันเริ่มเกิดปัญหา ว่าการเข้าไปกำกับอย่างนั้นในที่สุดแล้วเนี่ย มันสามารถจะทำให้จีนยังเติบโตแบบเดิมได้หรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีปัญหาตั้งแต่เรื่องของความไม่มั่นใจของนักลงทุนต่างประเทศ เรื่องของการที่กระทบกระทั่งกันระหว่าง พรรคหรือรัฐบาลกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ แล้วก็มันก็จะมีปัญหาว่านโยบายที่ส่งออกไปจากพรรคหลายครั้งก็นำไปสู่ การที่มี กำลังการผลิตเกินนะครับ แต่จีนยังมีความเชื่อมั่นว่าหนึ่ง ถ้าเขาลงทุนจริงจังและเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีได้ เขาจะยังมีความได้เปรียบอยู่ นะครับ แล้วก็2เนี่ยผมก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนความเชื่อว่าบทบาทของพรรคยังต้องมีสูง นะครับแต่อย่างที่บอกเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นจากนี้ไปเนี่ย ในทางการเมืองสำหรับจีนเนี่ยง่ายขึ้น เพราะสามารถโทษสหรัฐได้
ค่ะ
ว่าเป็นบ่อเกิดที่มาของปัญหาหลายอย่างที่ยังแก้ไม่ได้เพราะถูกบีบนะครับ สิ่งที่จะต้องสังเกตด้วยก็คือว่าบทเรียนจากกรณีของ DeepSeek นะครับสหรัฐพยายามปิดล้อมไม่ให้จีนเข้าถึงชิปที่มีคุณภาพสูงอะไรต่างๆแต่กลับกลายเป็นว่าจีนพลิกเกม ด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ ทำ ปัญญาประดิษฐ์ที่ต้นทุนต่ำกว่าเยอะ นะครับเป็นระบบที่เปิด Open Source ขึ้นมา เปลี่ยนเกมจนทางสหรัฐตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่ว่า จะต่อกร กับเรื่องนี้อย่างไรเพราะนั้นนี่คือมุมของจีน นะครับแล้วก็จีนก็ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นที่ผ่านมานะครับจากการที่พอสหรัฐพยายามปิดล้อมจีน บีบให้จีนเนี่ยมีฐานการผลิตในหลายประเทศมากขึ้น ทำให้จริงๆแล้วก็คือกลายเป็นว่า ประเทศต่างๆเหล่านี้เนี่ยเข้ามาใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับรวมทั้งไทยด้วยนะครับเพียงแต่ว่าแน่นอนก็มีทั้งบวกทั้งลบเพราะตอนนี้ ในไทยเองก็มีความวิตกกังวลมากในเรื่องของทุนจีนในเรื่องของสินค้าจีนที่ทะลักเข้ามา
ค่ะ มีคนบอกว่าจีนรอบนี้เนี่ยเขาเข้าใจสหรัฐมากยิ่งขึ้นนะคะ รอบนี้ทรัมป์อาจจะอ่านไม่ยาก ขณะเดียวกันจีนเตรียมตัวมาตั้งแต่เจอสงครามการค้ายกแรกมาแล้วนะคะ
ครับ
เขาก็เลยมีการเตรียมพร้อมนะคะ จะมารอบไหนในตอนนี้เนี่ยเขาดูเหมือนว่าจะเอาอยู่ขึ้นนะคะ
ครับ
คุณพิสิทธิ์มองอย่างนั้นหรือเปล่าคะดีลกับทรัมป์รอบนี้มันง่ายขึ้น
ถูกต้องครับแล้วก็จริงๆมันตอนนี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยเมื่อมาแนวคิดนี้เนี่ยก็เลยต้องเปิดศึก หลายด้าน ใช่ไหมครับจากเดิมเนี่ยคือมุ่งที่จีนประเทศเดียวแต่ตอนนี้ ไปกลางดูตัวเลขขาดดุลแล้วเนี่ย มันกลายเป็นว่าโอ้ จีนไม่เท่าไหร่แล้วนะกลายเป็นประเทศอย่างเราหรือเวียดนามหรือใครหรืออะไรต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นมาสูงมากเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าสหรัฐก็เลยต้องเปิดแนวรบหลายด้าน นะครับแล้วก็แถมรบกับ ในทวีปตัวเองรบกับสหภาพยุโรปรบกับพันธมิตรประเทศที่เป็นพันธมิตรทั้งหมดด้วย
แล้วในมุมของจีนนะคะที่ถูกมองว่าจะเป็นมหาอำนาจขึ้นมาใหม่นะคะขึ้นมาท้าทายอเมริกาหรือว่าเศรษฐกิจจะแซงเทคโนโลยีก็อาจจะแซงได้เคสของ DeepSeek ที่คุณพิสิทธิ์พูดถึงนะคะหรือกระทั่งเรื่องของความมั่นคงในการมีพันธมิตรมากขึ้นนะคะไปเป็นโต้โผตั้งกลุ่ม BRICS ก็ตามนะคะ โลกใหม่ระเบียบโลกใหม่อาจจะนำโดยจีนก็ได้นะคะในมุมของคุณพิสิทธิ์มองยังไงคะ
ผมว่าจะบอกว่านำโดยจีนลำพังเนี่ยคงไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามันมีประเทศที่ระบบการเมืองไม่เหมือนจีนเยอะ จริงๆก็เกือบจะ ทุกประเทศนะครับไม่ได้ใช้ระบบเดียวกับจีน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมี ความไม่ตรงกันในเรื่องของค่านิยมบางอย่าง
อืม
นะครับในขณะที่จีนเนี่ยเรียกร้องให้มีการปฏิรูประเบียบโลกเนี่ยแต่จีนจะระมัดระวังเสมอในการที่จะพูดว่าจีนไม่ได้ประสงค์ว่าตัวเองจะต้องเป็นคนไปยัดเยียด ค่านิยมให้กับประเทศอื่น นะครับจริงๆจีนเนี่ยยืนอยู่ในจุดที่บอกว่าสิ่งที่ทำแล้วเหมือนกับต่อต้านตะวันตกมาตลอดเนี่ยเพราะไม่พอใจว่าตะวันตกเนี่ยมายัดเยียดค่านิยม ใส่ระบบของจีนซึ่งมีประวัติศาสตร์มีวัฒนธรรมอะไรต่างๆที่แตกต่างกัน และจีนก็จึงระมัดระวังมากว่าในขณะที่ ก้าวขึ้นมามีบทบาทสูงขึ้นเนี่ยจีนจะพูดเสมอว่าไม่ได้ไปยุ่งในแง่ของการมายัดเยียดค่านิยมให้คนอื่นนะ ใช่ไหมครับเพราะจีนจะพูดเสมอว่าไม่เข้าไปแทรกแซงการเมืองอะไรต่างๆถึงแม้ว่ามีอิทธิพลสูงขึ้นแล้วก็แน่นอนมีอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจที่อาจจะมามีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงแต่จีนจะระมัดระวังมากในการที่ไม่แสดงตัว นะครับยกเว้นในเรื่องที่เขามองเป็นเรื่องของเขาเช่นฮ่องกงไต้หวันอย่างนี้เป็นต้น